สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลไปถึงกับอมรออนทัวร์นะครับ สำหรับบรรยากาศที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับขณะนี้ผมอยู่ที่บนดอยไตแหลงซึ่งเป็นฐานที่มั่นทางการทหารนะครับของกองทัพรัฐฉานนะครับซึ่งหลายคนนะครับรู้จักดีนะครับเพราะว่ากองทัพรัฐฉานเป็นกองกำลังส่วน หนึ่งของนะครับ ชนชาติพันธุ์ในประเทศพม่าที่ได้ทำการต่อสู้เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองและก็ปกครองตนเอง นะครับพี่น้องทุกคนนะครับคงทราบดีว่าในพื้นที่ในรัฐฉานของสหภาพเมียนมานั้นนะครับมีพี่น้องชาติพันธุ์ที่เรียกว่าไทยใหญ่นะครับอยู่เป็นประชากรอยู่เป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ผมมีโอกาสดีครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่6ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานวันชาตินะครับซึ่งปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับครบรอบ 69 ปีนะครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับพลโทเจ้ายอดศึกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับพบกันอีกแล้วนะเจ้าครับครับครับเจ้าครับเราพบกันปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าบรรยากาศทางการเมืองเริ่มเปลี่ยนนะครับ
ครับครับ ครับครับ
หลังจากที่ผ่านมาก็มีข้อตกลงหยุดยิง
ครับ
นะครับ
อืม
ทางผมอยากจะทราบว่าหลังจากที่มีการหยุดยิงแล้วก็มีการไปเจรจาที่เนปิดอร์มานะครับสถานการณ์ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ จริงๆแล้ว
ครับ
มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่หยุดยิง
ครับ
เราหยุดยิงกันมาระยะเวลา3 ปีขั้นหยุดยิงมันมี
ครับ
พม่าวางไว้กรอบ
ครับ
กฎไว้3ขั้น
ครับ
ขั้นหนึ่ง หยุดยิง ขั้นท้องถิ่น
ครับ
ประเด็นที่สองหยุดยิงขั้นสหภาพ
ครับ
ประเด็นที่สามหยุดยิงทั่วประเทศ NCA
ครับ
เรียกที่เขาเรียกว่า NCA
อือฮึ
ตอนนี้ NCA เราลงนามไปแล้วเมื่อ วันที่ 15 มกรา
ครับ อือฮึครับ
ครับผม
ครับ ในการหยุดยิงนะ ในแง่ของข้อรายละเอียดในการเจรจามันมีความคืบหน้าถึงไหนเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเจ้าเป็นฝ่ายที่เสนอใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
กับสังคมโลกด้วยว่าต้องการเห็นการปกครองของพม่าในรูปแบบสหพันธรัฐ
ที่เราเสนอไปเนี่ย
ครับ
สำคัญก็ มีอยู่5ประเด็น
ครับ
ประเด็นแรกก็ ให้ใน สหภาพพม่า เปลี่ยนแปลง การปกครอง
รูปแบบการปกครองใหม่
รูปแบบการปกครองให้เป็นประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็ให้เปลี่ยนมา สหพันธรัฐ
ครับ
ประเด็นที่3ก็ อย่างเช่นรัฐฉาน
ครับ
หรือรัฐอื่นๆก็แล้วแต่
ฮะ ครับ
ให้มีศูนย์ปกครองของตัวเอง
อือฮึ
ให้มีซีรี
หมายถึงให้มีรัฐบาลท้องถิ่น
ครับให้มีรัฐท้องถิ่น
ครับ ครับ
อย่างเช่นรัฐฉานก็ให้มีรัฐบาลรัฐฉานเอง
อืม ครับ
มีธรรมนูญรัฐฉานเอง
อือฮึ
มีสภารัฐฉานเอง
ครับ
นะครับ
ครับ
ประเด็นที่สี่ก็เรื่องแบ่งแยกอำนาจ
อือฮึ
แยกอำนาจรัฐบาลกลาง
ครับ
จะไว้ให้เท่าไหร่
ครับ
รัฐบาลท้องถิ่นจะแบ่งไว้เท่าไหร่
ครับ อือฮึ
อย่างเช่นเราขอทรัพยากรธรรมชาติของเราให้เราดูแลเอง
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ครับ
เรื่องการพัฒนาประเทศเราพัฒนาเอง
อือฮึครับ
ทั้งหมด ประเด็นที่ห้าก็ เรื่อง กองทัพ
อืม
ตำรวจก็ให้เป็นรัฐฉาน
ครับ
ของตำรวจรัฐฉานเอง
ครับ
กองทัพก็ เพราะเราต้องป้องกันในประเทศของเรา
ครับ
ไม่อยากให้มีการยึดอำนาจกันมาอีก
อืม
เราต้องมีกองทัพ
ครับ
ป้องกันไว้รัฐฉานของเราเอง
ครับ
เพียงแต่ว่าให้เป็นส่วนหนึ่งใน
อือฮึ
สหพันธรัฐ
อืมครับ ในแง่ของกองทัพนะฮะหมายถึงว่ากองทัพนี้ขึ้นต่อ รัฐบาลรัฐฉานโดยตรง
ครับ ใช่
แล้วในส่วนถ้าเกิดว่าอันนี้ถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิดภัยจากภายนอกที่มากระทบในส่วนอื่นๆของสหพันธรัฐเนี่ย ความร่วมมือระหว่างกองทัพ ของเรากับกองทัพในรัฐต่างๆนี้มันจะมีรูปแบบยังไงฮะ
ถ้าเป็นนานาประเทศมารวบรันสหพันธรัฐในสหภาพ
ครับ ครับ
กองทัพของเราเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ร่วมมือ
อ๋อกองทัพของเราเป็นส่วนหนึ่งในสถานการณ์พิเศษเนี่ยจะเป็นเรียกว่ามาผนึกรวมกัน
แต่ป้อง นะ ครับผนึกร่วมกันป้องกันประเทศ
ครับ อืมครับข้อเสนอนี้ที่เสนอไปท่าทีของทางฝ่ายรัฐบาลพม่าปัจจุบัน
ตอนนี้กำลังเจรจากัน แค่ 4-5 วันนะครับ
ครึ่งเสียวันนะ
ยังไม่ ได้สรุป
ครับมีแนวโน้มอย่างไรฮะเท่าที่ไปเจรจามา
ผมรู้มันต้องเจรจากันยาวอยู่ครับ
ต้องดูยาว
ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้น
ถามจริงๆ เจ้าจะศึก
มันต้อง
ความหวังมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์เท่าที่ได้ไปนั่งโต๊ะเจรจากันแบบ เรียกว่ามองกันตาต่อตาเลยอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าความคิดของผมนะ
ครับ
สหภาพพม่าเนี่ยมัน มาร่วมกัน
อืม
ระยะเวลา 50-60 กว่าปีแล้ว
ครับ
มันไม่ได้เจริญ
อืม
เพราะเขาเอาวิธีเผด็จการ
ครับ
มาปกครองประเทศ
อืม
มีแต่โจรนโจรลง
อืม
ประชากรเราก็หนีออกประเทศไปเยอะ
ครับ
รัฐบาลองซานซูจีขึ้นมาเนี่ย
อืม
ผมมีความหวังว่า
อืม
สหพันธรัฐมันจะ
น่าจะเกิดขึ้นได้
ลง น่าจะเกิดขึ้นได้
ครับ
ที่เขาเบี่ยงแยกอำนาจการปกครองเนี่ย
อืม
มันทำให้มั่นคง
เท่ากับเป็นการกระจายอำนาจ
กระจายอำนาจ
ถ่วงดุลกันนะครับ
มันทำให้มั่นคง
ครับ
ให้สหพันธรัฐมั่นคง
อืม
ถ้าเอาไว้อำนาจที่เหลือเนี่ย
ครับ
มันจะมั่นคงยิ่งแตกแยกกันไป
อืม อืม
ผมคิดอย่างนั้น
คือในมุมของเจ้ามองว่า50กว่าปี ที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารพม่าฝ่ายเดียวเนี่ย
เผด็จการ ครับ
มันไม่มีโอกาสจะเจริญเลย
ไม่มีโอกาสเจริญเลย
ในมุมแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ ผมคิดว่าเจ้าคิดนะฮะในส่วนของ กองทัพรัฐฉานซึ่งขึ้นต่อเจ้าคิด
ครับ
นะแต่ส่วนอื่นๆของภาคประชาชนในส่วนอื่นๆในรัฐฉานโดยภาพรวมนะฮะ ความรู้สึกแบบนี้มันปัจจุบันนี้มันเป็นกระแสเป็นอะไรที่เป็นความต้องการร่วมของคนในรัฐฉานขนาดไหนมากน้อยยังไง
ผมคิดว่าประชาชนก็มันอยากไล่ที่ผมพูดนี่อยู่นะ
เจ้ามีความเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้เป็นทางออกของพี่น้องไทยใหญ่และก็
อ่า ครับ ครับ
ชาติพันธุ์ต่างๆในรัฐฉานครับ
ครับ
จากปรากฏการณ์อะไรฮะ
พ่อผมเคยเจอ คนประชาชนอยู่บ่อย
เจ้ามีโอกาสได้ลงไปสัมผัส
เจออยู่บ่อย
ครับ
ความต้องการประชาชนเป็นยังไงก็
ครับ
ผมรับรู้
คือสิ่งที่เจ้าคิดก็คือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากความต้องการของประชาชน
ครับ ครับ
ไม่ใช่เจ้าเป็นฝ่ายที่กำหนดลงไป
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ
ครับ
ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง
<laughs> ครับผมครับ
ฮะ
ถามเจ้าในฐานะที่เรียกว่าปัจจุบันนี้ในรัฐฉานเนี่ยจะเรียกได้ไหมว่าเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุดนะครับ ในบรรดากองกำลังต่างๆที่มีอยู่ในพม่า
ถ้าพูดว่าเข้มแข็งที่สุดก็พูดเมื่อไหร่นะ
พูดเองไม่ได้ใช่ไหม
พูดเองเมื่อไหร่นะ
ต้องให้สังคมโลกมอง
ไม่ต้องมาสู้กันเอง <laughs>
<laughs>
ถ้ามาสู้กันแล้วชนะเราจะเข้มแข็ง
ครับ
<laughs> ถ้าเราแพ้เราจะอ่อนแอ
ไม่พูดถึงเปรียบเทียบกับ รัฐบาลพม่าเปรียบเทียบกับอย่างกะเหรี่ยง KNU อะไรพวกนี้แล้วก็กองทัพของว้าอะไรเงี้ยในมุมของประสิทธิภาพในการดำรงอยู่
ผมรู้ว่าการเข้มแข็งเนี่ย
ครับ
มันไม่อยู่มันไม่อยู่ที่กองทัพอย่างเดียว
ไม่ได้อยู่ที่ กำลังทหารไม่ได้อยู่ที่อาวุธอย่างเดียว
ไม่เลย ไม่เลยอยู่นั่นเลย
อยู่ที่ไหนฮะ
มันอยู่ที่ปัญญาแล้วก็ประชาชน
ครับ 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 โอเคเจ้าพูดได้ดีมากนะอยู่ที่ปัญญามันอยู่ที่ประชาชนสนับสนุนใช่ไหมครับครับแล้วขอลงรายละเอียดนิดนึงในการเจรจาปัจจุบันเนี้ยนะฮะ
อ่า
ที่จะสงบศึกกันเพื่อที่จะเจรจาการเมืองกันเนี่ย มันมีบางกลุ่มที่ยังไม่ยอมเข้าร่วม โดยเฉพาะในบางส่วนของพื้นที่รัฐฉานเองนะฮะ ยังมีกองกำลังอิสระบางส่วนที่ปฏิเสธการเข้าร่วมเจ้าจะแก้ปัญหานี้ยังไง
อันนี้ เพราะแต่ละกลุ่มมันมี
ครับ
จุดยืนของใครของมันนะ ที่เขาไม่มาลงเนี่ยก็
ครับ
เขาก็มีจุดยืนของเขา
แต่เจ้าก็มีความพยายามที่จะพูดคุยกับเขาไหม
ผมไม่ได้พยายามพูดคุยกับเขาเลย
อ่าฮะ
มันอยู่ที่รัฐบาลพยายามจะพูดคุยกับเขาเพราะมันเป็นหน้า
ปัญหาอยู่ที่รัฐบาลต้องแก้ปัญหาเอง
ปัญหา
อืม
รัฐบาลที่แก้ปัญหาเองเพราะเขาไม่ได้มาหยุดกับยืนกับผม
ครับ ครับ
เขาหยุดยืนกับรัฐบาล
อ่าฮะครับ
เขารัฐบาลกับเขาต้องคุยกันเจรจากันเอง
ครับ
อย่างเช่นกลุ่มที่ยิงอยู่ทั้งกลุ่มเรา
อืม
แล้วก็ พบปะหารือกันอยู่ปรึกษาหารือกันอยู่
ครับ
เราไม่ได้พาทะกัน
อืมครับ
แต่ เขาไม่ได้ยุดยิง NGA กับเราเขาไม่ได้อยู่ในโต๊ะเจรจาการเมืองแค่นั้นเอง
ครับ ครับ ครับกลับมา สู่สถานการณ์การเมืองในระดับประเทศของพม่าวันนี้ดูเหมือนว่าทางเนปิดอว์ทางรัฐบาลพม่าเนี่ยก็เปิดกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะดูจากการเลือกตั้งล่าสุดนะฮะผลการเลือกตั้งเนี่ย ก็เรียกว่าไม่มีการแบบทำให้ ผลโหวตของประชาชนได้บิดพลิ้วนะฮะ สภาพที่เราจะได้รัฐบาลซึ่งพรรคขององซานเนี่ยจะเป็นเสียงส่วนใหญ่ในการบริหารประเทศเนี่ยนะฮะ เคยมีการพูดคุยกับองซานเป็นการส่วนตัวไหมครับว่าแนวรัฐบาลขององซานเนี่ยจะรับช่วงต่อจากการเจรจาทางการเมืองนี้ไหม
ผมยังไม่ได้คุยเลยครับ
ยังไม่ได้คุยเลย
ยังไม่ได้คุยเลย
ครับ
เพราะเขาก็ยังไม่ได้ตั้งรัฐบาลเลย
ยังไม่
เขาจะตั้งรัฐบาลตอนไหน
ในทางลึกๆได้มีการต่อสายความสัมพันธ์
ยังไม่มีเลยครับ
ครับ
ผมเพิ่งเจอเขาสองครั้งเอง
อืม อืม แต่ถ้าเป็นการคาดเดาและประเมิน คิดว่าองซานจะรับข้อเสนอสหพันธ์ไหมฮะ
เพราะเขาประกาศไปแล้วไงครับ
อ๋อองซานรับรองแล้วใช่ไหมฮะ
เขาประกาศไปแล้ว
อ่าฮะครับ
ว่าเขาจะเป็นเขาจะตั้งให้เป็นมาสหพันธรัฐ
อืมครับ
เขาพูดไปแล้ว
อืม
เขาจะพัฒนาประชาธิปไตยเขาก็พูดไปแล้ว
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าเขาทำได้เท่าไหร่
ไม่คำว่าพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ย คงทุกกลุ่มคงพูดในแนวเดียวกัน
ใช่
แต่คำว่าสหพันธรัฐที่ของเจ้าเสนอหมายถึงมีรัฐของตัวเองมีกองทัพของตัวเองมีเศรษฐกิจมีการเงินการคลังของเราเองเนี่ย ประเด็นนี้ อย่างที่เจ้าบอกว่านางองซานเนี่ยได้ยอมรับเนี่ยยอมรับในรายละเอียดที่ตรงกับเจ้านำเสนอไหมฮะ
อ๋อนั่นได้ยังไม่รู้แหละครับ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ ต้องมาคุยกันในตู้การเมืองกัน
ต้องมาคุยกันเองครับครับ
มันต้องมีเงื่อนไขต่อรองกันอยู่บ้าง
ครับ
นะ
ครับ เจ้าครับได้ข่าวว่าก่อนที่จะมีงานวันชาติวันนี้เจ้าเพิ่งเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปเพื่ออะไรฮะ
ครับ เพราะ เรายืนไปแล้ว
อืม
เราลงนาม NCA ไปแล้ว
ครับ
เราก็ถูกต้องกฎหมายแล้วอย่างนี้
ครับอืม
รัฐบาลสวิสก็เขามีนโยบาย
อืม
จะ ช่วยการสร้างพลองในสหภาพพม่า
อ๋อหมายถึง แต่การไปเยือนสวิตครั้งนี้เป็นการยื่นมือเข้ามาของรัฐบาลเลยนะในนามรัฐบาลสวิต
ครับ ครับ นามรัฐบาลสวิส
มายังกลุ่มของเจ้า
ครับผมครับผม
ครับเพื่อนะนำไป
เชิญมาให้ไป
ครับ
ศึกษา ดู การปกครองของสวิต
อือฮึครับ
เขาปกครองแบบสหพันธรัฐ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ เราน่าจะ ไปศึกษาแล้วก็มาปรับปรุง
ครับ
ภายในประเทศของรัฐฉานเอง
อืม
หรือภายในของสหภาพพม่าบ้าง
ครับ
ให้มีความรู้เรื่องการ
อืม
พัฒนาประเทศบ้างอย่างนั้นนะครับ
ครับ การเมืองการปกครองใน
ครับการเมืองการปกครอง
เท่าที่เจ้าไปสัมผัส บรรยากาศ ของสวิตแล้วก็โครงสร้างของสวิตที่เรียกว่าเป็นสหพันธรัฐเนี่ย
ถ้ามารู
มันมีข้อเด่นอะไรยังไง้
ประวัติศาสตร์เขาก็ร่วมกันมา
อืม
หลายเผ่าพันธุ์ร่วมกันมาเหมือนเรานะ
เหมือนกับพม่าเลยใช่ไหมครับ
เหมือนเลย ไม่ใช่เหมือนในรัฐฉานนี่เลย
อ่าครับ
ถ้าพม่าเนี่ยมันก็เป็นคนละเรื่องไปละ
ครับครับ
นะ ในรัฐฉานเนี่ยเหมือนกันเลย
อืม
เราก็ร่วมกันเจ้าผ้าร่วมกันอย่างไรมันมีมา
อืม อืมครับ
แต่ เขาไม่ได้ ผ่านสงครามโลกหนึ่งสอง
อืม
เขาก็แก้ปัญหาภายในเขาและประเทศเขาเองขึ้นมาได้
ครับ ครับ อืม
มาร่วมตัวกันได้
ครับ
ร่วมตัวกันแล้ว มาสร้างเป็นสหพันธรัฐ
ครับ
แล้วก็มาเมี่ยงแยกอำนาจ เขตปกครองของใครของมัน
อืม
ผมว่า เขาก็เริ่มต้นมาเหมือนเรา
ครับ อืม
100 กว่าปีอ่ะ
ครับ
เขาค่อยเจริญขึ้นมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
แสดงว่าสิ่งที่สวิตเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็ตรงกับที่เจ้า กำลังวาง
ครับ
นโยบายวางยุทธศาสตร์ไว้
ครับครับ
อืมครับ ครับ
มันต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาครับครับแล้วทางสวิตเนี่ยเขาจะใช้เงื่อนไขแบบเนี้ยนะฮะ ไปยังกลุ่มอื่นๆที่กำลังเจรจาหยุดยิงกันอยู่ไหมฮะ หรือว่าเฉพาะเจาะจงมาที่กลุ่มของพี่น้องชาวไทยใหญ่
อ๋อไม่ใช่ครับเขาไม่ได้เจาะจงไทยใหญ่อย่างเดียว
ครับ
เพียงแต่ว่า เรารู้จักกันมาก่อน
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่ได้หยุดยิง
อืม
รถหยุดยิงไปแล้วถูกต้องแล้วเขาก็ค่อยเชิญเราไป
อืม ครับ ครับครับเจ้าครับผมขอวกกลับมาบรรยากาศงานวันชาติ
ครับ
บอกตรงๆเป็นคำถามคาใจมาหลายครั้งนะฮะวันชาติเนี่ยแต่ไม่เข้าใจว่า ทำไมวันชาติไทยใหญ่เพิ่งมีมาแค่69ปีเพราะว่าทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะพี่น้องชนชาติไตเนี่ยมันมีรกรากอยู่บนผืนแผ่นดินนี้
ใช่
เรียกว่าเป็นพันๆปี
ใช่
นะครับทำไมตัวเลข69มาจากไหนฮะ
<laughs> อ๋อ อย่างนี้ครับ
ครับ
ตัวเลข69เนี่ยมันมาจากสัญญาปางลง7
ครับ
วันกุมภาพันธ์ 1947
อืม ครับ
ที่ปางหลง
ครับ
ไม่ใช่ว่าชาติเราเพิ่งมี
อืม
69 ปีเองไม่ใช่
เนี่ยคือพอไประบุเป็นวันชาติปั๊บเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่เขาคงคิดอยู่แล้วว่าเพิ่งก่อตั้งมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่าฮะครับ
ใน
ครับ
ที่ผมปราศัยในงานก็ผมก็เล่าให้ฟังมาตลอดนะ
ครับ ครับ
ในหนังสือที่ผมเขียนที่เรียกว่ามี
อยากจะให้เจ้าพูดผ่านรายการนี้เพราะว่าหลายคนไม่มีโอกาสมาฟังปราศัยของเจ้า
ครับ ครับ อย่างนี้ครับ
ครับ
ถ้ารู้ประวัติศาสตร์ของราชาเนี่ยมีมาเกือบพันปี
ครับ ครับ
เจ้าป้าปกครองมา
อืมครับ
ที่69ปีวันชาติเนี่ยมันเกิดมาที่เฉียงยาปังหลวงเอง
อืม ครับ
ถ้าเกิดมาที่เฉียงยาปังหลวงเนี่ยมันเปลี่ยน เจ้าผ้าสมัยก่อนเนี่ยไม่พองรองกัน
อืม
ก็เจ้าผ้าทุกเจ้าผ้าก็ตั้งประชาชนก็มาพองรองกันที่เฉียงยาปังหลวง
ครับ อ่าฮะ ครับ
มาตั้งขึ้นมา สภา ราชาน
อืม
ฉันตั้งขึ้นมาสภาราชานแล้วก็ มี
ครับ
อ่องซานมาร่วมประชุม
คนที่เป็นแกนกลางกระตุ้นให้เจ้าฟ้าต่างๆเนี่ย หยุด รบกันนะแล้วก็มารวมกันบนโต๊ะนะฮะ
มันมาจากประชาชนอ่ะ
มาจากประชาชน
ประชาชนครับ
ไม่ได้มีใครเป็น
ไม่มีเลย
ในช่วงนั้นรู้สึกว่าอังกฤษมาปกครองพม่าอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ควงประมาอยู่
ไม่ได้เป็นแรงขับเคลื่อนของอังกฤษ
ไม่มี
อ๋อเป็นเรื่องของ
ประชาชน
ประชาชนสรุปบทเรียนกันมาเองว่าถ้าเราทะเลาะกันตีกันอยู่เหมือนกับทุกวันนี้มันก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้
มันมา สามสาเหตุ
ครับ
สาเหตุแรกก็ประชาคมโลก
อ๋อประชาคมโลกครับ
เพราะโลกเนี่ยมันกำลังปิ่นบนเบนแล้วก็
ครับ
มันสงครามโลกสองกำลังเริ่
ครับ
มเสร็จ
ครับ
ประชาชนในราชานก็เริ่มตื่นตัวขึ้นมา
อืม ครับ
เราก็ ต้องมีสามัคคีกันแล้วนะ
อืม
ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ก็มาสามัคคีกัน
อืม
สามัคคีกันนะคุยกันหลายครั้งครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่า ครั้งเดียวที่ 1947อย่างเดียวไม่ใช่
ที่ ครับ
คุยกันหลายครั้ง
อืม
คุยกัน1945 1946ค่อยมาตกลงกันเลย1947แล้วก็ผู้ช่วยของซานเข้ามาร่วมประชุมด้วย
อืม อืม ครับ
ค่อยมาเป็นสัญญา
อืม
ระหว่างพม่ากับ กลุ่มชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์ต่างๆครับ
ในราชาน
ครับ
ค่อย ตกลงกันแล้วค่อยมาร่วมกันว่าเขาขอเอกราชจากอังกฤษ
อืม
จากเขาขอจากเอกราชจากอังกฤษร่วมกัน
ก็แสดงว่าแนวคิดในการที่เราจะได้เอกราชมาเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ณรัชฉาน
ครับเกิดณราชานครับ
จุดประกายเกิดจากความต้องการของประชากลุ่มต่างๆกลุ่มต่างๆที่เข้าร่วมมาคุยกันภายใต้สนธิสัญญาปางหลวงเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่มีแค่ไทยใหญ่
อ๋อไม่ใช่ใหญ่เลย
มีกลุ่มไหนบ้างฮะ
ที่ ขั้นแรกเลยเป็นไทยใหญ่
อืม
ขั้นที่สองมาก็
ไทยใหญ่เป็นตัวเจรจากลุ่มแรกเลย
ตัวเจรจากลุ่มแรก
ครับ
ขั้นสองว่าเจ้าผ้า มาเจ้าผ้า
เจ้าฟ้า
เจ้าผ้า
อ่า
หลายเจ้าผ้า
ครับ
กลุ่มเจ้าผ้าชาติพันธุ์เนี่ยมันมีเจ้าผ้าประลอง
อืม
ประลองน้ำชัน
ครับ ครับ
มาเข้าร่วมประชุมด้วย
อืม
ตอนนั้นประเทศกะขินยังไม่มีเลย
อ๋อ
กะขินเนี่ยอยู่ในราชานอยู่เลย
อืม
หรือมาทำสัญญาปางดองกันที่นั่นแล้วก็เขาก็ขอให้มีรัฐของตัวเอง
อืม อ๋อครับ
ราชานก็สมควรจะมีก็
ครับ
แบ่งให้เขาไป
อืมครับครับ
เนี่ยถ้าไม่มีสัญญาปางหลวง
อืม
ไม่มีรัฐกะขิน
อืมอื
<laughs> ครับผม
ม แสดงว่าไอ้คำว่า69ปีที่ว่าเป็นวันชาติเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้หมายเฉพาะเจาะจงว่าเป็นวันชาติของชนชาวไต
อ๋อไม่ใช่ครับ
แต่เป็นวันชาติของชนชาติต่างๆที่อยู่ในรัฐฉาน
ร่วมกับพม่าด้วยครับ
รวมทั้งพม่าด้วยพม่าเขายอมรับตรงนี้ไหมฮะแต่ทุกวันนี้
ถ้า ไม่มี สัญญาปางลง
ครับ
7 วันกุมภาเนี่ย
อืม
สหภาพพม่ามันไม่เกิดมันจะเกิดไหมมันก็มีของประเทศของเขานั่นเอง
อืม ครับ มันก็ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษตลอดเวลา
ครับ ครับ
อืมครับ ครับ
วันชาติเนี่ย7 กุมภาเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะไทยอย่างเดียว
ครับ ครับ
ชาติพันธุ์
ครับ
ทั้งหมดแล้วก็รวมกับพม่าด้วย
อืมครับ ตรงนี้ส่วนหนึ่งที่กำหนดเป็นวันชาติเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องว่ามาตกลงกันเห็นบอกว่ามี การสถาปนาธงชาติขึ้นมาด้วย
ธงชาติก็จัดวันนั้นนะครับ
ครับ
มีกว่าธงชาติพม่า
<laughs> ครับ
นะธงชาติไทยใหญ่
อยากจะให้เจ้าพูดถึง สัญลักษณ์ของธงชาติซึ่งมีสีต่างๆเนี่ย
ครับ
มันมีความหมายยังไงฮะ
เพราะ คุยกันมา
ครับ
ในราชาในชุนใหญ่มันเป็น
ครับ
ป่าไม้
อืม
ทรัพยากรของเรา
อุดมสมบูรณ์ทุกวันนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ฉะนั้นต้องตั้งขึ้นมาเอาสีเขียว
ครับ อืม อืม
สีเขียวนั่นหมายถึงว่า
มา
ทรัพยากรของเรา
ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์
ช่วยสุรนมาสีเหลือง
ครับ
ชวนยา 185%
อืม
คนเชื่อถือพุทธศาสนา
อืมครับ
ค่อยเอาสีเหลือง
ครับ
พุทธะเนี่ยหมายถึงว่าศาสนา
อืม ศาสนา
สีเหลือง
ครับ
ผมว่า ในชาติพันธุ์ไม่ว่าชาติไหน
ครับ
มันมีเลือดกล้าหาญเหมือนกัน
อืม
ไทยใหญ่ก็เราต้องมีเลือดกล้าหาญ
ครับ
เราค่อย มีสีเหลืองเอามาใส่
อ่า ครับ
ที่วงกลางนั่นเป็นสีขาว
อ่า สีขาว ครับ
สีขาวเนี่ยเหมือน เป็นเหลือน เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ ดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ฮะฮะ
ดวงจันทร์เนี่ยเป็นที่สงบ
ฮะ อืม
นะไทยใหญ่ก็ชอบเรื่องการสงบร่มเย็น
อืมอืม
มีปัญหาอะไรก็จะเอาสันติวิธีแก้ปัญหาอย่างนั้นนะครับ
อืมครับครับ
เพียงแต่ว่าถ้าคนอื่นมารุนแรงเราก็ตอบโต้
<laughs> ครับครับครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น vision ที่สุดยอดมาก
ครับ ครับผม
นะฮะ สีขาวคือดวงจันทร์
ดวงจันทร์ครับ
ในยามมืดมิดในยามค่ำคืน
ครับ
ก็ได้แสงสว่างจากดวงจันทร์
ครับ
ครับนอกจากธงชาติแล้วมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญ
เพลงชาติอะครับ
เพลงชาติ
ครับผม
ใครแต่งนะเพลงชาติตอนนี้
อันนั้นก็ร่วมกันแต่งในประชุมนั่นนะครับ
อ๋อแต่งกันในที่ประชุมเลย
แต่งในประชุมเลยครับ
สาระเนื้อหาหลักๆถ้าแปลมาเป็นภาษาไทย
เป็นมาภาษาไทยก็
ครับ
คือเขาคืออยากจะหมายถึงว่า
ครับ
เราไม่ใช่คือเล็กน้อย
อืม
เราเปลี่ยนคือเจ้า คือใหญ่คือหนึ่งในโลกนี้
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ครับ คือเราคืออยากจะพร้อมเพรียงใจว่าจะให้เขาพร้อมเพรียงกัน
อืม
สามัคคีกัน
ครับ
ให้เรามาสามัคคีกัน
อืม
ถ้าสามัคคีกันเนี่ย ไม่มีใครมาร่วมรัน
ครับ
ดูหลายเขาได้
อืม ครับ
เขาต้องมีสัจจะซึ่งกันด้วยกัน
อืม สัจจะ
ต้องมีสัจจะ
ครับ
สัจจะเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
แล้วในความหมาย
อืม
ในเพลงนั้น
ครับครับในโอกาสสุดท้ายนี้ครับเจ้าเป็น สิ่งที่อยากจะให้เจ้าพูด
ครับ
กับรายการนี้คาดว่ารายการนี้พี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยหลายคนคงดูอยู่
ครับ
อยากจะให้เจ้าพูดถึงความมั่นใจ นะครับที่เราหวังว่าสักวันหนึ่งธงชาติของ
ครับ
รัฐฉานเนี่ยนะฮะไทยใหญ่จะได้ปลิวไสว
ครับ ครับ
บนดินแดนแห่งนี้
ครับ
ครับ
ยินดีครับ ประชาชนไทยหรือไทยไต ไทยเราก็เป็นพี่น้องกัน ผมถือโอกาสนี้ผมฝากถึงชาวไต อยู่ทั่วโลก ธงชาติของเราที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยอย่าให้มันล่มสลาย ให้มัน เคลื่อนอยู่ในลุมใน ออฟฟิศ ใน สหภาพชาติ ชาติของเราก็ เป็นชาติที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน เราต้องรักษาชาติเรารักษาแผ่นดินเราไว้ ทุกคนตอนนี้เวลานี้ต้องตื่นตัว ดู ข่าวแล้ว ตื่นตัวดูการเมืองกันที่บนตัวเจรจา ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นแหละครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการก้าวไกลไปถึงกับอมรออนทัวร์ก็สมบูรณ์ครับเราได้ทั้งสาระทางการเมืองนะครับและก็ได้ ที่มานะครับรากเหง้านะครับของพี่น้องชนชาติไตนะครับในโอกาสต่อไปนะครับเรามีความหวังนะครับว่าอยากจะเห็นพี่น้องชนชาติไตนะครับซึ่งเป็นพี่น้องที่มีสายสัมพันธ์ผูกพันกับคนไทยเรานะครับมีแผ่นดินของตัวเองมีเอกราชมีสิทธิเสรีภาพนะครับเสมอเท่าเทียมกับชาติพันธุ์ต่างๆครับ